อันนี้เป็นชินจัง อยู่โรงเรียนฟุตบะเป็นแบบกล่องสุ่ม
ใช่กล่องสุ่ม
มีครบทุกคนเลย
ยกบล็อก
ยกบล็อกมาเลยเหรอแล้วเราจะได้ครบไหม
ใช่ ว้าวเขามี
อุ้ย 6 กล่อง
อันนี้ให้ทำด้วย
ใช่หยิบออกมาเลยครับเลือกเลยเอาอันไหน อุ้ยโอ้ของไบร์ทอันนั้น ของบิงอันนี้เหรอโอเค ไบร์ทแกะก่อนเลยเหรอ
เอ๊ะไม่แค่ก่อนนะ
ได้ชินจังไหมอุ้ย
ไม่รู้
อุ้ยได้ยังฮะ
เฮ้ยได้ไอจังคุณหนู
ไอจังเหรอ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
ไอตั้งตารอทานหม้อไฟ จนเผลอมาเร็วไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ชินจังก็ได้
เนี่ยพ่อ
น้องไบร์ทได้ไอจังคุณหน
แตู่ว่า
แบบคนรวยใช่ไหม
อยากได้อันอื่นมากกว่า
ไม่ต้องเสียใจนะน้องบิงจะได้อะไรนะเอาแล้วครับอย่าเป็นชินจังนะชินจังเก็บไว้ให้พ่อลุ้นมั่ง
เราเป็นคนชอบได้อะไรอย่างนี้อุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช
เน่เน่จัง
่
จะว่าไงดีล่ะ คือเนเน่ก็ดวงดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ไม่อยากได้อันนี้
น้องบิงได้ของดีเหมือนกันนะน้องไบร์ทชอบเนเน่จังเฮ้ยพ่อได้ลูกบอลน่ะลูกบอลใคร
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ชินจังแน่เลย
พ่อได้คาซามะคุง
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
พ่อได้ลูกบอล
ใช่แล้วเราก็ต้องกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับทุกคนไม่ยอมแพ้หรอก
นี่ดู
เฮ้ย
ของพ่อก่อน
โอ้
เฮ้ย
หุ้ยของพ่ออลังอ่ะ
อุ้ยของพ่อดีอ่ะ
สไลเดอร์คือแบบด
อ่ะให้ดูขอีงพ่อก่อน
สไลเดอร์คือดีอันไหนของแม่ของแม่
แม่ว่าไม่ได้ชินจังนะเดาเอา
จริงเหรอไหนอ่ะของแม่สิ เอาแล้ว
ชินจั
ชินจัง
ง
ทำไมแม่โชคดีอ่ะนี่ดิดูของพ่อก่อน1 2 3นี่ เล่นสไลเดอร์ได้ด้วย
หัวทิ่มเลย
เฮ้ยดีอ่ะ
สองกล่องสุดท้ายบิงบายแก่
สองกล่องสุดท้ายบิงไบ
ตอนนี้ก็จะเหลือโบจังกับมาซาโอะ ใครจะได้โบจัง
พี่ไว้ได้โบจัง
โบจั ง
พี่ไบร์ทได้โบจังเหรอ
เอ นี่โบจังใช่ไหม โบ ตุก
เฮ้ย
ไบร์ทได้โบจังตลอดแต่มาซาโอะก็ได้เซตใหญ่นะเป็นเซตก๊อกน้ำ
ใช่
มาซาโอะเซตก๊อกน้ำ
เดี๋ยวมาดูตอนประกอบดีกว่า
มาประกอบกันครับ
นี่โบจังกำลังเล่นทรายอยู่ดูสิ
อุ้ยมีที่เล่นทรายแล้วก็มีที่ตักทราย
ก้นชินจัง
ฮะเป็นรูปก้นชินจังเลยตัวต่อไปครับไบร์ท
มาซาโอะคุง
ใช่ครับ
ร้องไห้
อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะ
ไม่อยากไปเล่นพ่อแม่
อ้าวมาซาโอะคุง
น้ำหก คาซามะคุงกำลัง
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
เล่นสไลเดอร์แล้วก็มีฟุตบอลด้วย
อ๋อเล่นสไลเดอร์อ๋อ ข้อต่อไปบิงมั่งบิงเอาตัวไหนก่อน
สไลเดอร์
นี่ไอจังกำลัง
กำลังทำอะไร
จะกินข้าว
นั่งคู่
อ๋อไอจัง
ใช่กำลังกินข้าว
คนต่อไปก็จะเป็นชินจังกำลังระบายสีบุริบุริไซมอน
ดูสิ
ใช่
ทุกคน
อุ้ยรายละเอียดดีมากอะดูที่เขาระบายกันอยู่สิหูมันเล็กมากพ่อมองไม่เห็นเลยอะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับไม่ได้จับไม่ได้
มีดินสอสีด้วยอะ มีที่เขาระบายด้วย โอ้เป็นหมูใช่ไหมเป็นรูปหมูใช้สีม่วงในการระบาย
ใช่บุ ริไซมอน
แซลมอน
โอเคข้อต่อไปคนต่อไปคนสุดท้ายละ
เนเน่จังกำลัง
หาคนมาเล่นพ่อแม่ลูก
หาคนมาเล่นพ่อแม่ลูก
หรอเขาชอบเล่นพ่อแม่ลูกเหรอเนเน่อะ
ใช่
ในนี้มันมีอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เนเน่เขานั่งทำหน้าโกรธอ๋อโอเคครับทุกคน
งั้นสำหรับคลิปนี้ช่องมีไว้ขอลาไปก่อน
ช่องวิ่งไว้ขอลาไปก่อน
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องมิงไว้ด้วยนะบ๊ายบาย
บายบายชินจังจอมแก่นตอน บิงบายยูทูบ
ถูก